นี่เป็นปราสาทพี่น้อง ปราสาทบ้านน้องด้าเนาะ ตอนนี้อายุประมาณจักปีแล้ว
สิบหกปี
<laughs> สิบหกปีเนาะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศบ้านของน้องเนาะ แต่ว่า น้องเพิ่นแปลกอย่างหนึ่งพี่น้องผมโคตรยาวเลย ใช้ขออนุญาตเบิ่งได้ได้บ่พี่ ผมยาวยาวจน อยากว่าจ้ำขี้ดินพุ่นนะอ๋อข้ามผู้บ้านนั้นก็จะฮอดแข้งสารวันพี่น้องทางล่างเพิ่นที่อยากได้เฟซน้องก็สามารถคอมเมนต์ได้เด้อถ้าอยากล่มเนาะอยากแซดหรือน้ำน้องอันนี้เป็นเอื้อยของน้องด้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับสบายดี
สบายดี
สบายดีท่านผู้ชมวันนี้มาพบพ้อกับบ่าวเล่เนาะแล้วก็น้องหงเพิ่นเนาะอยู่ทางบ้านกันดอนพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นเอื้อยของน้องดาเอื้อยแท้ๆบ่
โดย
อ๋อ แบบว่า บ่ได้เรียนบ่อยากถาม
บ่ เรียนจบแล้ว
อ๋อเรียนจบเนาะ
โดย
จบแบบห้องมเจ็ดเลยบ่หรือว่าจบแบบว่าจบห้องหยัง
จบ ม. เจ็ด
อืมบ่ได้ไปเรียนต่อเลยเนาะ
บ่
อืมตอนนี้อายุประมาณจักปีแล้ว
สิบหกปี
สิบหกปีเนาะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศบ้านของน้องเนาะ อยู่นี่ชนเผ่ากะตูเนาะบ่ได้สูบกอกบ่
บ่
อืมเป็นจังไดแบบบ่มักบ่
โดย
คือบ่เล่เห็นเลาะแถวบ้านเจ้าส่วนหลายเขาจะดูดกอกดูดอีสังอันนี้บ่ได้ดูดเนาะ มันเป็นมันเป็นนำบุคคลบ่เรื่องว่าสูบกอกหรือว่า
บ่
หรือว่าถูกพ่อแม่บังคับแนวนั้นอยาก
เป็นนำบุคคล บางคนพ่อแม่บ่ให้สูบเขาก็สูบเอง
อ๋อ อ๋อคือว่า มี เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาหลายโอ้ทางสาวชนเผ่านี่กระตูเบาเล่ไปถ่ายคลิปแต่ละเทื่อ ถ่ายคลิปน้องด้าเป็นน้องของ ของเจ้าหั่นแหละเพิ่นว่าอีสังโอ้น้องด้าสูบกัญชาเด้อจังซี่จังซั่นนี่บ่แม่นเนาะ
บ่ บ่แม่น
อ๋ออันนั้นบ่อันนั้นบ่เป็นกกยาสูบอยู่ทางหลังหั่นบ่
โดย แม่นแล้ว
โอ้กกอันนี้บ่ที่เฮาสูบหั่นน่ะ
โดย
อ๋อนี่เนาะพี่น้องบ่แม่นกัญชานะหั่นที่เป็นกกยาสูบที่ น้องดาเพิ่นเคยสูบหรือว่าอยู่ทางบ้านกันดอนเนาะภาษานี่ขออนุญาตถามเด้อเขาเอิ้นกกอีสังอะนะ
หืด
ฮืด
โดย
<laughs> ฮืดฮืดนี่ยาสูบเนาะ
โดย
อืมฮืดนี่จะเป็นยาสูบพี่น้อง นี่ก็พามาฮู้จักเนาะกับ น้องเพิ่นจักสิเอิ้นน้องสิเอิ้นจังใดพี่น้องอายุก็ เท่าเทียมกันเนาะยี่สิบหกต่อยี่สิบหกเนาะแต่ว่า น้องเพิ่นแปลกอย่างหนึงพี่น้องผมโคตรยาวเลยใช้ขออนุญาตเบิ่งได้ได้บ่พี่ ผมยาวยาวจน อยากว่าจ้ำขี้ดินพุ่นนะ ผมแท้เลยบ่หรือว่าผมปลอม
ผมแท้
โอ้เคยจงมาเนาะ
โดย
ก็บ่ได้ก็มีบ่คนแบบว่าเขาเจ้าถามซื้อเวียดอีสังแถวบ้านน่ะ
ก็มีอยู่แต่บ่ขายโดย
มีบ่ เขาให้ราคาเท่าใด
สามล้าน
โอ้สามล้านพุ่นบ่
โดย
สามล้านก็ประมาณ ห้าพัน บาทพี่น้องแต่ว่าคือทางชนบทส่วนหลายจะมีเวียดหาเลาะซื้อผมผมแบบว่าจักเขามาเฮ็ดหยังเนาะผมนี่
ก็บ่รู้คือกัน
ครับ ครับ อันนี้ก็เขาเจ้าก็มาซื้อนะแต่ว่าน้องเพิ่นบ่ขายสามล้านพุ่นเนาะ
โดย
โอ้ก็แพงเตยพี่น้อง ห้าพัน แต่ว่าบ่ขายเนาะก็ว่าสิปะยาวๆบ่
ก็บ่รู้ <laughs> จักสิยาวฮอดไสก็บ่รู้
อื มหรือว่า อ๋อในแผนนี่ก็อยากตัดบ่หรือว่าอยากจงแบบนั้นเลย
อยากจง
อ๋ออยากจงเลยเนาะ
โดย
มื้อนี้ก็มาหาน้องพี่น้องบรรยากาศยามเช้าๆเนาะ แปดเก้าโมงเช้าเนาะมื้อนี้ก็มาถ่ายให้เบิ่งยามว่ามี เอฟ ซี อยากได้เฟซได้หยังนี่ก็พร้อมสิให้อยู่บ่
ก็ให้อยู่
ให้เนาะ
<laughs>
อ๋ออ๋อก็ให้เนาะคันเขาขอเนาะ
โดย
อืมสมมุติว่าถ้าเขาขอเฟซแล้วเขาล่มอีสังนี่สมมุติว่าคันเขาอยากมาขออีสังนี่น้องก็อายุส่ำนี้ก็พร้อมอยู่แบบว่าอยากสร้างครอบครัวหรือว่าจังได
ก็เบิ่งลมกันก่อนเข้าใจกันแล้วก็จั่งค่อยว่ากันไป
อ๋อเบิ่งใจกันก่อนเนาะ
โดย
อืมสเปคนี่มักผู้ชายแบบใดสูงๆบ่หรือว่าแนวใดสเปคของสาวหงพี่น้องเอื้อยน้องดา
ก็บ่มีสเปก แต่ว่าผู้ใดเฮ็ดให้เราดีแล้วก็เราก็อยากมีอยู่
อ๋อขอแต่บ่มีสเปคเนาะเว้าแท้อีหลีบ่นี่
โดย แท้
อ๋อบ่มีสเปคพี่น้องขอแต่แบบว่า
เฮ็ดเราเฮ็ดให้เรามีความสุขหั้นนะ
ก็พอเนาะ
โดย
อืมคิดว่ามีสเปคแบบว่ามักคนขาวคนจอยคนดำคนเตี้ยคนหยังบ่แม่นเนาะ
บ่ เราบ่มีสิทธิ์เลือก <laughs> โดย
อืมบ่มีสิเลือกบ่เป็นจังได๋บ่มีสิเลือกน้องก็คนผู้งามเด้
ก็บ่กล้าเลือก บางทีเขาบ่เลือกเราเดะ
อืมเฮือนก็ใกล้สิแล้วแล้วเนาะยังด้นบ่สิได้ขึ้นเฮือน
ก็ประมาณเดือนนี้นี่แหละ
อ๋อเฮือนน้องก็สิแล้วเลยพี่น้องอันนี้เบาเล่ก็หาก็เห็นเป็นครั้งแรกเด้อนี่เอื้อยน้องดาเนาะแต่กี้มาถ่ายคลิปเราก็บ่อยู่เราไปหาเงินอยู่เวียงจันทน์เนาะ
โดย
นี่ไปเฮ็ดงานหยังอยู่ฮะ
หยิบเครื่อง
หยิบเครื่องบ่เป็นช่างบ่
โดย
โอ้ไปหยิบเครื่องมาอยู่บ้านก็ได้โดนเติบแล้วบ่
สี่ห้าเดือนแล้ว
สี่ห้าเดือนพี่น้องโอ้ลายน้องกะลินบ่ลาย
ก็ตอนนั้นก็เรียนอยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่ได้เรียน
อืมเดี๋ยวแต่เฟซเนาะ
โดย
เฟซพี่น้องค่าดองคือสิแพงเนาะผู้สาวทางบ้านกันดอนเฮา
ก็ <laughs> ก็ส่ำบ้านส่ำเมืองหั้นแหละ
โอ้ทางบ้านนี่แบบว่าเขาเคยแต่งกันนี่แพงบ่
ก็บ่แพงปานใด
ฮอดบ่ร้อยล้าน
บ่
บ่เคยฮอดบ่
อือ
ประมาณจักล้าน
ประมาณหกสิบล้านนี่แหละ
หกสิบล้านก็ประมาณหนึ่ง หนึ่งแสนบาทพี่น้องหนึ่งแสนบาทเนาะโอ้แม่นแท้บ่นี่
โดย
งัวอีสังก็มีบ่หรือว่ามีแต่เงินซื่อๆหรือว่ามีงัวมีเงินคำหมูหมาเป็ดไก่อีสัง
ก็มี มีคำแล้วก็มีเงิน คันว่ามีหมูมีมีงัวมีควายเขาก็ลดอีก
อืม เออมันคิดไล่คิดไล่ตามตัวนั้นเลยเนาะ
โดย
โอ้สบายเนาะ <laughs> คือเบาเล่ได้ยินเขาว่าเฮาดาวค่าดองนี่ได้บ่สมมุติว่าสมมุติตัวอย่างเบาเล่มาแต่งมาแต่งน้องค่าดองห้าสิบ หกสิบล้านเบาเล่ให้แต่สามสิบยังเหลือสามสิบนี่เฮาติดหนี้หันได้บ่
ได้
<laughs> ได้บ่
ได้
บ่เอาเวลาเฮาสิส่งเฮาส่งเฮาส่งแบบใดเป็นปีหรือว่าเป็นเดือนหรือว่าแนวใด
ได้ตอนใดก็ส่งตอนนั้น
อ๋อ
พ่อแม่บ่ได้กำหนดให้ว่าเออเท่านี้เท่านั้น
อ๋อแนวนั้นเนาะ
โดย
สมมุติว่าถ้าบ่มีเนี่ยบัดนี้เฮาก็บ่ได้ให้เลยเนาะ
บ่มีก็ ขอแต่ว่าเบิ่งแยงลูกเขาดีๆแล้วก็แล้ว
อ๋อโอ้สบายสบายพี่น้อง
บ่มีปัญหาโดย
ดาวค่าดองก็ได้ลักษณะแบบดาวผ่อนค่าดองเนาะ
โดย
นอกจากผ่อนรถผ่อนอีสังได้แล้วผ่อนเมียก็ได้พี่น้องทางเฝ้ากระตู้ <laughs> โอ้คักหลายคักหลายสมเสยได้นี่ได้ยินเป็น <laughs> ครั้งแรกในชีวิต <laughs> ผ่อนเมียก็ได้อืมเดี๋ยวคันเบาเล่ลงคลิปนี้ไปเลยมี เอฟ ซี เพิ่นขอเฟซก็พร้อมแจกเนาะเบาเล่สิเฮ็ดเป็น
โดย
อี พี อีกพี่น้องเนาะ
โดย
นี่ก็มาท้ามาลินพี่น้องเอื้อยน้องด้าเนาะเอื้อยแท้ๆโลดสาวหงอายุยี่สิบหกปีรุ่นเล่าข้าวเดียวกับเบาเล่นี่แหละอยู่ทางบ้านกันดอนเพิ่นกอกระบ่สูบเนาะมันได้ปลูกบ่ปีนี้
ปลูกอยู่
อืมหลายเติบบ่
ก็ส่ำเฮ็ดได้
อืมหน้าก็มีเนาะ
มี
มีหน้ามีให้พี่น้อง
โดย
อืมสเปคเพิ่นบ่มีเพิ่นว่าแนวใดก็ได้สมมุติว่ามีคนอายุส่ำสามสิบปลายปีสี่สิบปีนี่มาล้มนี่ก็โอเคบ่ <laughs>
ก็โอเคอยู่
อ๋อโอเคเนาะ <laughs> น้อง <laughs> ว่าโอ้เป็น อี พี แบบอยากหัวๆแหน่หน่อยหนึงนะเพราะเบาเล่เป็นคนมักหัวพี่น้องเนาะคันว่าเอออันนั้นน้องก็คิดบ่ว่าบ่แบบว่าอยากไปหาเงินอยู่แถวไทยแถวอีสานเนี่ยหรือว่าบ่
ก็คิดอยู่ คิด
อยากไปเนาะ
โดย
อืมอยากไปอีหลีบ่หรือว่าหรือว่าเว้าตัวหรือว่าเว้าจากใจแท้ว่าอยากไปเฮ็ดอีหลี
อยากไปแท้
อ๋อ
ช่วงนี้กำลังเฮ็ดบัตรประจำตัวอยู่
เฮ็ดบัตรประจำตัวซื่อๆอ๋อไปเฮ็ดงานหยังอยู่ไส
โดย ก็บ่ทันได้รู้ <laughs> เฮ็ดไว้
อ๋อคันมี เอฟ ซี สมมุติมี เอฟ ซี เพิ่นหางานให้นี่ทางอันนี้น้องก็สิไปแม่นบ่ไปอยู่ได้เนาะ
โดย ถ้าสะดวกก็ไปเลย
อืมอยากไปเฮ็ดแบบงานแม่บ้านบ่หรือว่าแนวใดตามใจ
แบบใดก็ได้ขอแต่ว่ามีเงินเดือน
ขอแต่ว่าได้เงินเดือนเนาะ
โดย
อืมโอ้เพิ่นอยากไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยพร้อมพี่น้อง บ่ติแล้วเนาะอยู่ทางบ้านนอกบ้านนาเฮาแถวบ้านนี่จักสิหาอีสังอยู่ลาวเงินก็เพ้อเงินนี่หายากอยู่ลาวก็บ่ยากมันใช้เบิดไวเนาะ
โดย
<laughs> เงินแสนหนึ่ง
แนวเราบ่มีเนาะ
แม่นเงินแสนหนึ่งสองแสนไปตลาดนี่ได้เครื่องบ่ฮอดพอโตหนึ่งพี่น้อง <laughs> ซื้อแนวกินบ่ฮอดพอสองสามอย่างก็เบิดแหละ
โดย
ฝนบ่ได้ตกบ่ทางบ้านเจ้า
ตกหักกะตกวันนี้
อืมอึ่งอีสังกบเขียดก็หลายเด้เนาะ <laughs>
ก็บ่ฮู้บ่ได้ไปเยือง
อยากว่าเด้ฝนเริ่มจะตกเนาะมืดๆเนาะ
โดย
ฝนตกมื้อวานนี่บ่
โดย
กบเขียดบ่หลายบ่อยู่แถวบ้านหรือว่าพอมีอยู่
มีน้อย
อ๋ออากาศทางบ้านสะหงเพิ่นมันอยากร้อนๆพี่น้องอยากออกร้อนๆเนาะเพราะว่ามันติดกับสาละวันบ่เบื้องนั่นผู้ผู้หยังน่ะ
โดย ภูกระแต
อ๋อข้ามภูบ่นั่นก็จะฮอดแขวงสาละวันพี่น้องทางล่างเพิ่นเนาะถ้า เอฟ ซี อยากได้เฟซน้องก็สามารถคอมเมนต์ได้เด้อถ้าอยากล่มเนาะอยากแชทหรือน้ำน้องอันนี้เป็นเอื้อยของน้องด้าเนาะพี่น้องเนาะก็สิเฮ็ดเป็นคลิปเป็น อี พี อี พี ให้พี่น้องให้เฟซแต่ว่าน้องก็มีโทรศัพท์อยู่ติ
มี
ฮะ
มีอยู่
มี
แต่ดินสา
ลินซ่า
โดย
เป็นจังไดมันค้างบ่ความจำเต็มบ่
บ่แม่นมันเพแล้วมันใช้โดนแล้ว
ใส่เดินล่ะ
โดย
โอ้โทรศัพท์รุ่นใด
vivo ว สิบเอ็ด
อ๋อมันจะค้างพี่น้องเพิ่นว่าก็ซ้ำแซดซ้ำหยังได้อยู่ติ
ได้แต่ว่ามันช้าสามสิบเจ็ดมันก็ใช้เวลา
<laughs> อ๋ออยากซ่าเนาะแต่ เอฟ ซี ใจดีก็ซื้อให้น้องเพิ่นแหน่เด้อนี่เว้าแท้เด้อนี่มันจะค้างเพิ่นก็อยากแซดลิ้นอยู่เพิ่นว่าแต่ว่าข้างๆก็เฟซฉันก็สิให้อยู่ดอกเนาะ
โดย
อืมให้น้องไปล่มนำ เอฟ ซี เพิ่นเอง เอฟ ซี เบาเล่ตอนนี้ก็มีหลายเติบพี่น้องบ่ว่าสิอยู่ทางลาวหรือทางไทยทางเวียดนามทางสหรัฐเนาะจะมี สามสี่ ประเทศนี่แหละส่วนหลายก็จะมี เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเพิ่นแซดลิ้นนำก็เพิ่นก็พร้อมมาพร้อมล่มพร้อมหยังคุยกันไปก่อนถ้าถูกใจก็มาขอแต่งบ่ได้ติล่มก่อนประมาณจักเดือนซับ
ก็ใช้เวลาอยู่
โอ้ใช้เวลาเนาะอืมถ้าเขาอยากมาขอนี่ค่าดองนี่น้องเอาแพงบ่สาวชนเผ่ากะโตนี่
ก็ส่ำคนอื่นเอาหั้นแหละ
อืมสักประมาณหกสิบล้านเนาะ
โดย
หกสิบล้านค้ำมีบ่
มี
ค้ำจักบาท
หนึ่งบาทสองบาท
หนึ่ง หนึ่งบาทสองบาท
โดย
สองบาทแห่งดีเนาะ
โดย
อืมงัวเด้
เท่าใดก็ได้
<laughs> เท่าใดก็ได้ แต่ดาวนี่ได้สมมุติว่ามี เอฟ ซี เพิ่นนี่ อยากมาขอมาหยังนี่ดาวก็ได้เด้อเนาะหรือว่าบ่ให้ดาวเลยบ่ทางฝั่งไทยเพิ่น
คันว่าทางต่างประเทศก็บ่ให้ดาวแต่ว่าประเทศเราเองก็ดาวได้
อ๋อ ทางต่างประเทศแบบว่าประเทศเพื่อนบ้านทางฝั่งไทยฝั่งหยังนี่บ่ให้ดาวเนาะ
โดย
ทางฝั่งลาวดาวได้เนาะ
ได้
อืมเพราะว่ามันจะตามหาตัวง่ายพี่น้อง <laughs> ทางฝั่งไทยตามหาตัวยากเนาะ
โดย
อืมก็ประมาณนี้เนาะ ไว้พบกันโอกาสหน้าเด้อบ่เลยกะเฮ็ดคลิปเป็น อี พี อี พี พี่น้องเนาะเดี๋ยวน้องก็ว่าสิพาไปหาแนวอยู่แนวกินไปหาหยังมื้อนี้
หาเห็ดเฟือง
หาเฮ็ดเฟือง
โดย
โอ้แถวใดแถวพุ่นบ่พุ่นหน้าพี่น้องเป็นหน้า
แถวทุ่งนา
ส่งสิได้อยู่บ่
ได้อยู่แต่ได้บ่หลายได้น้อย
อืมสิลองไปหาเนาะกับสาวหงเพิ่นแล้วก็น้องดาก็สิไปนำบ่
ไป
น้องดาก็สิไปเนาะว่าเฮาสิได้หรือบ่ก็อย่าลืมฝากไปติดตามคลิปนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ไว้พบกัน อี พี หน้าพี่น้องบ่าวเล อี พี หน้ามีคลิปแบบว่าสิให้เฟซให้ ไลน์ ให้เบอร์โทรให้ เอฟ ซี เพิ่นเนาะที่อยากแซนลินนี่เป็นสาวงามงามเลยพี่น้องเอื้อยน้องดาเพิ่นอายุก็ยี่สิบหกปีเนาะเราก็ใหญ่ๆเลยพี่น้อง
ขอบใจ
เราพร้อมอยากร่มอยู่นำ เอฟ ซี แต่ว่าโทรศัพท์เพิ่นอยากข้างๆเพิ่นว่า แต่ เอฟ ซี ฝากให้นี่ก็เอาบ่
เอ้า
มักรุ่นใด iPhone บ่
โดย
iPhone สิบสี่ Pro Max พุ่นแหล้วเนาะ <laughs> มันจึงเล่นง่ายหรือว่ารุ่นใดก็ได้
โดยรุ่นใดก็ได้ขอแต่ว่าดิ้นได้
ขอแต่มันบ่ค้างเนาะ
โดย
มันค้างแท้บ่
แท้
โอ้
บ่อยากดิ้นปานใดอันนี้คันจำเป็น
มันจะค้างๆพี่น้อง เอาไว้พบกัน อี พี หน้าพี่น้องสิคลิปแจกเฟซใน เอฟ ซี เนาะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีบ๊ายบาย
บ๊ายบาย